สวัสดีค่ะ ค่ะ เจ๊ตุ๊กนะคะ วันนี้เราพามา อยู่ใกล้ขอบชิด เวทีเลยนะคะ <laughs> นะคะ ค่ะนี่นะคะพามาดูใกล้ชิดเวทีเลย ลำเพลินฝั่งเพชรนะคะ
เดี๋ยวพื้นที่พี่น้องเนาะนะครับ
วันนี้เปิดวงนะคะ
คือ ขออนุญาต test sound บนเวทีไปพร้อมๆ
สาวน้อยลำเพลินนั่นเองนะคะ
จบก่อนทีมงานไทรถแห่ยังไม่ไปไหนทั้งสี่เหลี่ยมปอยไปเลยนะครับทีมงานไทรถแห่
โอ้ผู้คนยูทูบเบอร์มากมายเลยนะคะนี่บรรยากาศ
สาวน้อย ลำเพลิน
เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
จะไป เพื่อลำเพลินกับสี่เหลี่ยมกล้องที่เก่านะครับขออนุญาต test ความพร้อมบนเวทีให้เสร็จสิ้นก่อน
ตื้นตันใจนะคะโอ้ย FC น้องๆเยอะ
เพราะกับสี่เหลี่ยมเงา
เดี๋ยวสัก พัก
สายเดียวเลยนะครับ
FC ต่างๆก็จะทยอยเข้ามากันนะคะ
เดี๋ยวให้พี่น้อง ไปแต่ไปพี่เดี๋ยว test sound เสร็จก่อนนะครับ
<laughs> นี่นะคะ อันนี้คือตัวตลกของ หมอลำนะคะ <laughs> อันนี้คือกฎ
เดี๋ยวทีมงาน สังกะสีปิดสังกะสีด้านนี้ผมก่อนครับฝั่งนี้นะครับตอนนี้ผมจะเคลียร์ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ทุกคนนะครับต้องขอบข้างนอก
ที่บทประสาทนะคะ คือคักมากเลยค่ะสนุก
นะครับพื้นที่พี่น้องที่ให้ความเมตตาทั้งหลายครับไม่ทราบว่าด้านหน้าได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงพูดดีไหม ถ้าไม่ได้ยินขออนุญาตใช้เสียงของ